หูอะค่ะ
<laughs> ครับผม
เป็นยังไงคะแบบว่า
บูบูความจริงแล้ววันนั้นที่ที่เฟย์เขาพูดนะครับเขาน่าจะหมายถึงคำว่าบูบู บูบูอะไรอย่างเงี้ยครับความจริงแล้วผมกับเฟย์อ่ะบางทีก็เออมีคำเรียกกันแบบว่ามันมันไม่ค่อยได้ตายตัวนะครับความจริงแล้วมันก็บางทีเป็นคำว่าบูบูบ้างบูบูบ้างอะไรอย่างเงี้ยแล้วแต่การพิมพ์แล้วแต่การเรียกตามจังหวะหรือว่าตามบริบทในการใช้อะไรอย่างเงี้ยครับความจริงผมก็ไม่แน่ใจนะมันก็เกิดเหมือนกับเกิดขึ้นมา จากทั้งคู่อ่ะไม่รู้ว่าจุดเริ่มต้นวันแรกมันคือตรงไหนอะไรยังไงนะครับผมอ่ะแบบเวลาทำงานเสร็จอะไรอย่างเงี้ยหรือว่าเวลาถ่ายละครเสร็จเหนื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยก็ก็โทรไปเหมือนโทรไปได้คุยกับเขาได้ยินเสียงเขามันก็เหมือนกับ เราก็ได้เติมพลังอะไรอย่างเงี้ย เราเราคุยกับกับคนที่เรารู้สึกดีด้วยอะไรอย่างเงี้ย เออโอเคแบบภาพเราอาจจะเป็นดูเป็นผู้ชายเป็นแมนๆแต่ว่าเวลาคุยเราเราก็มีเสียงที่แบบอ่อนลงมาบ้างให้แบบการคุยมันดูมีความมุ้งมิ้งกระหนุงกระหนิงอะไรอย่างเงี้ย feeling มันเป็นอย่างนั้นอะไรอย่างเงี้ยอ่ะสมมติโทรไปก็แบบบูบูทำอะไรอยู่อะไรอย่างเงี้ย อะไรประมาณอย่างงี้ครับผมประมาณอย่างงี้ก็แบบเออทำอะไรอยู่บ้างกับทักทายพูดคุยความจริงแล้วคือเขาก็ดีใจแหละที่เราแบบว่าเออมีคนที่คอยคุยเป็นมีคนที่เป็นคู่คิดให้เราอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็ยิ่งเป็นเฟย์ด้วยอะไรอย่างเงี้ยครับก็เขาก็ชอบแหละครับตอนนี้ยังนะครับผมคือยังไม่ได้เอาสำหรับผมกับเฟย์เราก็ยังไม่ได้ตกลงกันเป็นแฟนนะจริงๆครับผมคือเอาอย่างงี้คือมันไม่ใช่ว่าใครเปิดก่อนหรือใครเปิดหลังแต่ว่ามันคือแค่ว่าเราสองคนอ่ะยังไม่ได้ตกลงว่าอ่ะเป็นเป็นเป็นคำนั้นซึ่งเอ่อสำหรับผมแล้วอ่ะคือผมก็ไม่ได้ ไม่ได้กักหรอกเอาจริงๆไม่ได้มากักว่าเป็นแล้วแต่ไม่บอกว่าไม่เป็นนู่นนี่อะไรมันไม่มีความจำเป็นที่ต้องกักอะไรอยู่แล้วครับแต่ว่าแค่ถ้าเกิดเดี๋ยวณวันหนึ่งความสัมพันธ์มันไปถึงจุดนั้นแล้วถ้าเกิดพี่ๆมาถามมาผมก็บอกไปตามตรงเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยผมว่าเดี๋ยวถ้าเกิดจังหวะวันหนึ่งเอ่อความรู้สึกอะไรมันพอเหมาะพอดีเดี๋ยวผมว่ามันก็คงเกิดขึ้นเองอะไรเงี้ยตามตามตามความเหมาะสมอะไรอย่างเงี้ยเราก็มีคนที่เราเอ่อทำให้เรามีความสุขมีคนที่เราอยู่ข้างๆอะไรอย่างเงี้ยครับพอเราอยากอยู่พอเราอยู่ด้วยเราเราก็อยากมี moment ที่ได้อ้อนเขาหรือว่าพูดพูดคุยแบบเสียงเสียงสองกับเขาบ้างอะไรบ้างอะไรอย่างเงี้ยมันก็เป็นเป็นอะไรที่ เติมเต็มความรู้สึกให้เราอะไรอย่างเงี้ย
เวลาเหมือนเราอ้อนไปอย่างเงี้ยเขาอ้อนเรากลับมาด้วยไหมคะ
เขาก็ก็มีบ้างครับเขาก็มีบ้างคือ
เขาก็มีเสียงของเขาอะไรอย่างงี้
<laughs>
ใครอ้อนเยอะกว่ากัน
พวกผมว่าก็ก็ทั้งคู่นะแบบว่าเออมันก็มีจังหวะ moment ทั้งคู่ที่แบบเป็นช่วงของการคุยมุ้งมิ้งกระหนุงกระหนิงอะไรอย่างเงี้ยตัวตัวเฟย์เองเขาก็เป็นคนเป็นคนน่ารักอยู่แล้วอะครับเป็นคนที่แบบว่าเออ เขารู้ว่าเราทำงานเหนื่อยๆมาเขาก็คอยให้กำลังใจเราอะไรเงี้ยมันก็เหมือนกับคอย support กันนะครับผมบางทีช่วงที่เขาเหนื่อยเราก็ให้กำลังใจเขาเออมีการเอ่อขอคำแนะนำกันพูดคุยให้คำแนะนำกันอะไรอย่างเงี้ยครับคือความจริงแล้วผมว่าความรู้สึกความสัมพันธ์ของเราสองคนน่ะการพูดคุยมันก็เหมือนผู้ใหญ่คุยกับคบกันนะแบบมีเรื่องราวอะไรกันก็มาปรึกษากันพูดคุยกันแต่แน่นอนเออเวลา คบกันคุยกันชอบกันมันก็ต้องมีจังหวะมุ้งมิ้งกันบ้างอะไรอย่างเงี้ยที่แบบเออหลายๆคนที่ตอนนี้ได้รับรู้ว่าแบบเออผมมี moment พวกนี้ก็คงแบบเซอร์ไพรส์เหมือนกันเพราะว่าคือ หลายๆคนอาจจะมองว่าผมแบบเออเป็นบุคลิกที่แบบ ฮาฮาหรือบางทีก็แมนแมนไปเลย อาจจะแบบไม่ได้คิดว่าผมจะมี moment แบบมุ้งมิ้งหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยครับ
ชาวแก๊งแซวว่าไง
ครั้งครั้งแรก ๆเขาก็ครั้งแรกๆเขาครั้งแรกๆเขาเขาก็มีความแบบ
Feedback เขาเป็นไง
เขาเคยบอกผมเหมือนกันว่าเขาเขาก็แปลกใจเหมือนกันที่เราแบบมีมีมี moment แบบอ้อนๆอะไรอย่างเงี้ยก็แซวนะครับ ก็มันก็มีแซวบ้างอย่างแบบคำเรียกหรือว่าอะไรก็ตามอย่างเงี้ยอย่างอย่างวันนั้นล่าสุด เอ่อมีคุยงานการประชุมงานกันของของทีมผมหมายถึงว่าก็มีพวกอเล็กมีเกสมี เจมจิมีเป๊กอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็พอดีว่าเฟย์เขาเอ่อเสร็จงานก็ก็ตามมาสมทบอะไรอย่างเงี้ยผมก็แบบมีพูดเรียกเขาว่าแบบบูบูอะไรอย่างเงี้ยอเล็กอเล็กอเล็กมันก็แบบ ด้วยความเป็นกวนของอเล็กอยู่แล้วอะไรเงี้ยอเล็กก็แบบพูดบูบูกินยังอะไรเงี้ยบูอะไรอย่างเงี้ยก็มีก็มีก็มีบ้างก็มีหยอกหยอกกันอะไรเงี้ยเขาก็มีพูดบ้างครับว่าแบบเออเราดูแบบ
ก็เอามาหยอกเรานั่นแหละ
soft ขึ้นนะหมายถึงว่าเพื่อนๆอะนะ ก็แบบเออพอแบบเฟย์อยู่ด้วยจะแบบมีความ soft ขึ้นหรือว่าไม่กล้าแบบไม่ได้กระโชกโฮกฮากกับกับพวกมันเท่าเท่าเท่าที่เคยเป็นเอ่อความจริงแล้วตัวผมเองอ่ะผมไม่ได้ว่าจะต้องมาจำกัดเวลาหรือว่ามามี limit ว่าเฮ้ยมันจะต้องกี่เดือนกี่เดือนอะไรยังไงวะผมว่ามันขึ้นอยู่กับความรู้สึกแล้วก็เอ่อความเหมาะสมที่เกิดขึ้นเดี๋ยวผมว่าเดี๋ยวถ้ามันจะเกิดอ่ะมันเกิดขึ้นเองแล้วก็ผมผมก็ไม่กักแน่นอนคือปกติอ่ะมันก็จะมีทั้งคุณ มีผมอะไรอย่างเงี้ยมีเรียกชื่อมีเขา บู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 อะไร
พี่บอ
แล้วแต่จะนึก
อย่างเงี้ย
ยชอบคำไหนมากที่สุดคะ
แล้วแต่จะนึกขึ้นได้ อะไรอย่างเงี้ยเหรอ
ผม
ชอบคำไหนมากที่สุดคะพี่บอย
ก็เรียกวนกันไปครับผมผมก็ได้หมดได้หมดแบบคือ เวลาเขาเรียกเรามาด้วยคำที่มันน่ารักมันก็ทำให้เรารู้สึกว่าอืมน่ารักอะอะไรอย่างงี้
เออ น่ารักอะ
น่ารักอะอะไรอย่างเงี้ย
เรียกว่าคู่เรามีความสุข happy
ก็ happy ครับดีครับคุยกันดีดีครับคือเหมือนกับว่าเราก็เข้าใจซึ่งกันและกันแล้วก็ต่างเติมเต็มซึ่งกันและกันนะครับโดยอย่างที่ผมบอกอะตัวน้องเขาเป็นคนที่แบบ ค่อนข้างเอ่อเป็นคนที่ใส่ใจความรู้สึกอะไรอย่างเงี้ยเขาเขาก็จะมีความน่ารักในมุมตรงนี้ของเขาคราวที่เป็นบ้านผู้ชายอะเราก็บางทีไม่ได้อัปเดตกัน real time หรอกนะครับผมบางทีเขา เกิดเรื่องราวอะไรในตัวเขากว่าเราจะมารู้ก็ผ่านไปแล้วกี่วันก็ไม่รู้หรือว่าเป็นอาทิตย์อะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าอะพอได้ รับรู้จากจากปากของของของหน่องนะครับผมก็ ก็เห็นเขาเขาก็ซึมๆแหละเขาเขาก็มี moment ที่แบบเออแบบหงอยๆซึมๆเศร้าๆอะไรอย่างเงี้ยครับคือแต่ว่า ถ้าเกิดว่าใครเคยได้ยินที่บ้านผมสัมภาษณ์อะคือคือจะรู้กันเลยว่าพี่น้องอะบางทีไม่ค่อยคุยกันเองแต่ว่าจะคุยกันผ่านคนกลางก็คือหน่องก็จะไปเล่าให้แม่ฟัง
คุณแม่
อ่ะแล้วแม่เดี๋ยวแม่ก็จะมาเล่าให้ผมฟังเล่าให้พัดฟังอะไรอย่างเงี้ยแม่ก็จะบอกว่าเออชวนหน่องมันไปกินข้าวบ้างช่วงนี้อะไรอย่างเงี้ยเราก็ ไม่อยากจะไปพูดอะไรที่แบบไปสะกิดอะไรหน่องหรอกเราก็แค่ว่าป้าหน่องเดี๋ยวเฮ้ยออกไปกินข้าวกันเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวไปนู่นไปนี่เฮ้ยไปไปเดินเล่นกันเปล่ามีงานของเล่นมันมาเดินเล่นป่ะล่ะอะไรอย่างเงี้ยเรา
เหมือนแบบแมน ๆ
เออก็ชวนกันแค่แค่แบบให้เขาให้เขาหลุดออกจากสิ่งที่เขาต้องกังวลหรือเครียดอยู่อะไรเงี้ยให้เขาได้มาทำกิจกรรมอะไรที่แบบได้ปลดปล่อยบ้าง
แมนๆ พี่น้อง กังวล
อย่างช่วงแรกๆเขาซึมเยอะ
อะไร เขาก็มีความซึมแหละครับเขาเขาก็มีความซึมเขาก็มีความ หงอยๆแบบว่าเออไม่ค่อยอยากกินอะไรบ้างอะไรอย่างเงี้ยผมว่าผมว่ามันเป็นปกติของของ
เขาเหมือนเหมือน
ทุกๆคนเนาะเวลาที่ต้องผ่านช่วงเวลาที่ยากลำบากก็เป็นห่วงเขาในระดับหนึ่งแต่ว่าคือเราก็เหมือน ก็พอจะรู้จากน้องชายของเราเหมือนกันนะครับว่าโอเคแน่นอนตรงนี้ผ่านสิ่งที่ยากลำบากมาต่างคนต่างเสียใจแน่นอนแต่ว่า ผมว่าเรื่องของระยะเวลาอะไรมันก็จะช่วยให้ทุกอย่างดีขึ้นเองซึ่งตอนนี้เวลามันก็ผ่านมาสักพักหนึ่งตัวหน่องเขาก็ดีขึ้นเรื่อยๆครับผมเราก็รู้แหละอย่างที่ผมบอกอ่ะมันเป็นเรื่องที่สองคนถ้าต้อง แยกกันไปอ่ะมันแน่นอนต่างคนต่างเสียใจอยู่แล้วนะครับผมก็ คือของของเราเองอ่ะในในฐานะในส่วนที่เป็นครอบครัวครับก็ก็ก็ดูแลความรู้สึกกันแน่นอนอยู่แล้วครับก็ต้องแบบคอยประคับประคองแต่ว่าเอ่อวิธีการประคับประคองก็ก็ผมว่าเป็นตามว่าลักษณะว่า สไตล์ใครสไตล์มันด้วยอะไรประมาณนี้นะครับบ้านผมก็จะเป็นประมาณอย่างนี้ก็คือแบบ ในส่วนที่ว่าหน่องก็จะปรึกษาแม่แหละแต่ว่าอย่างผมอ่ะก็จะเป็นลักษณะว่าแบบเออไม่ไม่ค่อยไปพูดเยอะไม่ค่อยไปสะกิดเยอะ
แต่ก็รับรู้
เออรับรู้แล้วก็ เป็นห่วงอยู่ดูอยู่ห่างๆแล้วก็ชวนเขาไปทำอย่างงู้นอย่างนี้ให้เขารู้สึกผ่อนคลายเป็นเป็นลักษณะเออลักษณะนั้นแทนแต่แน่นอนถ้าเกิด
support จากข้างๆ
ไปถามว่าเขายังรู้สึกอะไรไหมเขาต้องรู้สึกอยู่แล้วแหละเขาก็ยังไม่ได้กลับมาสมบูรณ์เหมือนเดิมอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าเราก็แค่ไม่อยากไปสะกิดเขาอะไรเงี้ยก็ก็ก็สงสารเขาทุกคนทุกคนครับพอแยกกัน เสียใจแต่ว่าทุกคนก็ในเมื่อแบบทำความเข้าใจกันเรียบร้อยแล้วผมว่าต่างคนก็ต่างก็ต้องหาวิธีที่จะ move on ตัวเองให้ให้รักษาแผลใจตัวเองให้เร็วที่สุดผมว่าหน่อง ทั้งทั้งแพรวาทั้งหน่องเขาก็คงมีวิธีที่จะรักษาแผลใจตรงนี้อย่างของหน่องเนี้ยเออ <laughs> เขาก็ไม่ได้เป็นคนที่แบบเพื่อนฝูงเยอะแยะอะไรอย่างเงี้ยเขาก็แบบเออทุกวันนี้เขาก็จะอยู่กับวันใหม่แบบพาน้องไปนู่นไปนี่ก็ก็เป็นแบบคล้ายๆเป็นวิธีผมว่าก็เป็นส่วนหนึ่งเป็นวิธีในการที่จะ move on ของเขาด้วยเนาะผมว่านะครับอืม